แม่หนูเป็นห่วงนะเนี่ยดึกมากแล้วทำไมโรชนีกับสิทธายังไม่กลับมา
นี่ธุรคาพวกเขาเนี่ยก็คงสนุกกับเด็กๆอยู่ละมั้ง
หนู หนูแค่อยากจะอวยพรปีใหม่ให้พวกเขาเนี่ย โทรหาพวกเขาหน่อยดีไหมล่ะ
โทรสิ
เออแม่ เออฮัลโหลแม่
นี่โรชนีสุขสันต์วันปีใหม่นะลูกแล้วสิทธาล่ะ
ที่โรงพยาบาลค่ะ
ไปทำอะไรที่โรงพยาบาลล่ะเกิดอะไรขึ้นลูกทุกอย่างโอเคไหม
แม่ หนูไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าฟัดค่ะเขาโดนรถชน
โรชนี โรชนี โรชนีลูก
โรชนี
โร
โรชนีโรชนี โรชนี
สิทธา
โรชนีลืมตาสิโรชนี
สิทธาได้ยินไหมเกิดอะไรขึ้นกับโรชนี
โรชนี
โรชนี
ธุรคามีอะไรเหรอเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะฮะ
หนูว่ามีเรื่องแน่แม่ไปที่โรงพยาบาลประจำเมืองกันช่วยไปตามบาบรูแล้วก็ปริมามาด้วย
ได้ได้บาบลู
โรชนี เป็นยังไงบ้าง เธอยังมึนหัวอยู่ไหม
ใจเย็นก่อนนะครับ
สิทธาฟัดข้าเป็นอะไรไหมหวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ
ตอนนี้เขาไม่เป็นอะไรแล้วหมอกำลังช่วยเขาอย่างเต็มที่อยู่นะ
สิทธาฉันอยากจะเจอเขา
โรชนี ฟัดขาไม่เป็นอะไรแล้วฉันอยู่ทั้งคนฉันจัดการให้เองนะเธอน่ะไปพักผ่อนก่อนเถอะนะ
สิทธาขอละ
มีอะไร นี่ เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่โทรหาแม่ล่ะ
นี่ ทำไมไม่โทรมา
ใจเย็นๆทุกคนที่นี่โรงพยาบาลนะคะอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวหนูปวดหัวอีก แม่คะหนูไม่เป็นไรบาดเจ็บนิดเดียวเอง
นี่เงียบเลยนะเจ็บนิดหน่อยบ้าอะไรกันหัวกระแทกหรือเปล่า แม่จะเรียกหมอด้านประสาทมาให้ตรวจดูหน่อยแล้วกันนะ
แม่เออคุณยายคะบอกแม่สิว่าหนูไม่เป็นไรอะ
นี่ไม่ต้องพูดเลยนะ ให้ธุรคาจัดการธุรคาเป็นแม่เขาก็ต้องห่วงนะสิ
ค่ะหมอค่ะไม่ค่ะ ไม่ไม่ฉันเป็นห่วงเพราะว่าเธอน่ะเป็นลมไปตอนที่คุยโทรศัพท์นะคะฉันห่วงเธอมาก โอเคค่ะ
โรชนีโรชนีจะทำอะไรเนี่ย
สิทธา ฉันอยากจะเจอฟัดค่ะไปดูเขาหน่อยสิ
นี่
ได้โปรดสิทธาพาฉันไปหาเขาหน่อย
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะนี่หยุดเลยนะทำอะไรน่ะนี่นอนลงนอนลงแล้วก็พักผ่อนก่อนนะ
แม่คะใจเย็นหนูจะไปหาฟัดค่ะค่ะ
สุขภาพของลูกสำคัญกับแม่มากกว่าไม่ใช่เด็กพวกนี้
แม่คะ หนูสำคัญกับแม่ แม่เป็นแม่ของหนูแต่ว่าเด็กพวกนั้นก็เหมือนลูกของหนูนะ หนูไม่ได้เป็นแม่ของพวกเขา แต่ว่าหนูน่ะ เลี้ยงพวกเขามา หนูอยากจะไปหาเขา ขอละแม่
ระวังนะ ค่อยๆ ระวังหน่อยนะโรชนี ฟัดขาไม่เป็นอะไรหรอกนะ
แม่ขอโทษนะ แม่ไม่ควรพูดแบบนั้น แม่ผิดเอง เชื่อมั่นนะว่าเขาจะไม่เป็นไร คำอธิษฐานของลูกจะต้องเป็นจริงจ้ะ เชื่อแม่นะ
ขอโทษนะครับ ผมต้องให้เธอให้ปากคำ
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เออเอาไว้ที่หลังไม่ได้เหรอคะ ลูกฉันน่ะยังอ่อนแรง
เออแม่คะไม่เป็นไร หนูจะให้ปากคำเอง ให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าคุก
ดีเลย แล้วคุณเห็นหน้าคนขับหรือเปล่า
ท่านคะหนูจำหน้าคนขับไม่ได้ แต่ว่า เธอน่ะเป็นผู้หญิง หนูมั่นใจว่าเธอเป็นคนรวยนิสัยเสีย จับเธอเข้าคุกให้ได้นะคะ เอาเข้าคุกให้ได้เลย เธอไม่หยุดลงมาดูเราด้วย เธอชนแล้วก็หนีไป ฉัน ฉันจำรถได้ค่ะ เออแอคคอร์ดสีดำ
แอคคอร์ดสีดำเหรอ เราเห็นเลขทะเบียนไหม
ป้ายทะเบียนเอ่อมหารัชตาจำเลขได้สองตัวค่ะ สองกับห้า
ไม่ต้องห่วงนะครับไม่เป็นไร เราจะสืบให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ คนเลวแบบนั้นต้องเอาเข้าคุกเลยค่ะ ให้ลอยนวลไม่ได้นะคะ มันอันตรายกับสังคมนะ คนพวกนี้เอาเงินไปเสพยากันเหรอเนี่ย การดื่มแล้วขับเนี่ย เป็นความผิดใช่ไหมคะ เราไม่ยอมแน่และพ่อแม่ของเธอก็ต้องโดนสั่งสอน ทำไมโทรไม่ติดนะ พระเจ้า พวกนั้นไม่ไว้ชีวิตเราแน่ โรชนีเห็นหน้าเรา ไม่นะ สิทธิ์ฆ่าเราแน่เลย เราเมาแล้วบ้าขนาดนั้นได้ยังไงกันเราพยายามฆ่าโรชนี เด็กคนนั้นมาขวางได้ยังไง อุบไม่นะไม่ ทำยังไงดี
กฤติกา มีอะไรเนะ่ะ ไม่ไม่เป็นไรนะลูกนะ
แม่ เราไม่ได้เจอกันหลายปี เราจะไม่จากกันไปไหนอีกใช่ไหมแม่หนูกลัวมากแม่
ลูกจ้ะไม่มีใครพรากเราไปจากกันได้หรอกนะ แม่อยู่นี่
หนูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นหนูกลัวมากเลย
นี่ มีอะไรกันเหรอ กลัวอะไรกันเหรอลูก
หนู แม่ หนู ถ้าเราบอกแม่เรื่องโรชนี ทุกคนคงไม่ช่วยเรา หนูขับรถ อยู่ดีๆก็มีเด็กคนหนึ่งมากระโดดขวางทางรถ หนูรู้ตัวอีกที ก็ไปชนเขาเข้าแล้วแม่
อะไรนะ อุบัติเหตุเหรอ กฤติกาตำรวจน่ะมีอยู่ทุกที่เลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้น่ะก็มีกล้องวงจรปิดติดตั้งทุกที่ด้วยเราจะต้องไปบอกตำรวจไปที่สถานีไปบอกตำรวจ ว่าลูกไม่ได้ตั้งใจนะกฤติกามันเป็นอุบัติเหตุน่ะกฤติกาเราจะต้องไปสถานีตำรวจนะ
แม่แม่ไม่เข้าใจหนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่รู้ว่าเด็กมาจากไหนแม่ แม่ แม่แม่ต้องช่วยหนูด้วยนะ
แม่รู้ กฤติกา กฤติกา
พวกนั้นจะพรากเราไปจากกัน
ไม่ไม่มีใครทำแบบนั้นได้นะ
คุณครับผมได้รับข้อมูลมาว่ามีการสะกดรอยตามรถคันนั้นจากกล้องวงจรปิดเราเจอแล้วครับว่าคนขับรถนั้นคือใคร อีกไม่นานเราจะจับตัวเธอได้เมื่อเราจับเธอแล้วเราจะให้คุณโรชนีไปขึ้นศาลให้การนะครับ
ได้แน่นอนค่ะแต่ว่าโรชนียังขึ้นศาลไม่ไหวหรอกนะคะ
แม่คะ มันสำคัญกว่าค่ะหนูไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ ไปเถอะ
โรชนี
นี่หยุดเลย
ไม่
แม่จะไปด้วย คุณตำรวจคะรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าของรถน่ะ
เออครับรถคันนั้นคือ
เออมีใครกรุ๊ปเลือดเอบวกไหมคะ
เออผมครับ
รบกวนมากับฉันหน่อยค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันมานะ
ขอให้เขาไม่เป็นไร เออเมื่อเมื่อเมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ
เออคุณครับ รถนั้นอยู่ในชื่อของบริษัทคูรานานะครับ ดูนี่ครับ
ใช่ คน คนนี้ล่ะ เธอเป็นคนรวยนิสัยเสียค่ะ คนนี้เลย
อืม โอเคครับ จ้า แจ้งความได้เลยออกเอกสารสืบสวนเลยนะ
เราจะต้องจ้างทนายที่เก่งๆ ฟาสคาจะต้องชนะคดีนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะคะ ฟาสคากับโรชนีสำคัญกับฉันที่สุด
ขอบคุณนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูก
พาตัวเธอไปพาไปได้แล้ว
ปล่อยฉันนะแม่
เออเออ
แม่ช่วยหนูด้วยแม่
เออ กติกาเออตำรวจคะพาเธอไปแบบนี้ไม่ได้นะเออทำอะไรหน่อยสิคุยกับเขาหน่อย
เออคุณตำรวจครับบอกเราหน่อยว่ามีเรื่องอะไรแล้วคุณพาเธอไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ท่านครับเราลงทะเบียนแจ้งความชนแล้วหนีล่ะผมคิดว่าเธอน่ะเมาแล้วขับนะครับ เด็กที่โดนชนอาการหนักอาจถึงตายได้
อะไรนะเออ
นี่คุณครับผู้หญิงคนนี้ไม่จอดลงมาดูเด็กด้วยและชนแล้วหนีเลยเธอไม่มีความรับผิดชอบเลยตอนนี้ผู้หญิงอีกคนที่โดนชนก็บาดเจ็บ
เออเธอไม่ได้ตั้งใจนะคะ เออผู้หญิงกับเด็กคนนั้นเดี๋ยวเราจะจ่ายค่ารักษาให้เอง เราจะพาพวกเขาไปโรงพยาบาลที่แพงที่สุดนะคะแต่ว่าอย่าพาลูกสาวฉันไปเลย
อ๋อไม่ได้หรอกครับ ผู้หญิงที่โดนชนแจ้งความแล้วแล้วก็เป็นคนจ่ายค่ารักษาให้เด็กแทนแล้วด้วย ไปได้แล้วพาคนร้ายไปได้แล้วไปสิไป ไป
แม่ แม่ช่วยหนูด้วย
คุณตำรวจคะ ใครเป็นคนแจ้งความคะ
อืม ดีดีพาเทล คุณจะประกันตัวก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราขอพาเธอไปก่อน แต่คุณต้องระวังให้ดีเด็กๆเนี่ยไม่ควรที่จะดื่มแล้วขับรถแบบนี้ มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องดูแลลูกๆให้ดีนะครับ เข้าใจไหมพาเธอไปได้แล้ว
แม่ แม่
กฤติกา
ช่วยหนูด้วยแม่
กฤติกา
แม่
กฤติกา
คุณบรานตั้งสติหน่อยนะผมขอละ
ไม่ราช ทำทุกอย่าง จ้างทนายที่ดีที่สุดนะ ฉันอยากจะให้ลูกสาวฉันออกมาจากคุกพรุ่งนี้เช้าเลย แล้วดีๆเราไปทำอะไรให้กับเธอนะ ทำไมถึงจองล้างจองผลาญเรานัก พรากลูกชายฉันไปแล้ว ยังพราก ลูกสาวของฉันไปอีก
นี่เป็นอะไรไปนะคุณพูดอะไรของคุณตอนนี้เด็กคนนั้นกำลังใกล้จะตายแล้วนะผู้หญิงที่โดนชนก็บาดเจ็บกฤติกาน่ะเมาและขับนะเลิกตาบอดได้แล้ว
ฉันไม่สน ฉันไม่สนหรอกนะ จะให้ลูกฉันเข้าคุกอย่างนั้นเหรอ ให้เธอเน่าตายในคุกอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ราชคุณเห็นแววตาของกฤติกานะ เธอหวังว่าเราจะช่วยเธอ เธออยากให้พ่อแม่ช่วยเธอเอาไว้นะคะ ไม่ราช เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ลูกสาวฉันนะ เธอเพิ่งจะมาอยู่กับฉันได้ไม่นานเองนะ ฉันจะต้องไปคุยกับเธอ ฉันจะต้องให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำอะไรแบบนั้นอีกและฉันต้องการลูกสาวฉันกลับมาราช ฉันอยู่โดยไม่มีเธอไม่ได้นะ ถ้าฉันไม่ได้ลูกสาวฉันกลับมาก่อนเช้า ถ้าฉันไม่ได้เจอเธออีกฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันจะฆ่าตัวตายค่ะ
แปลกมากเลยนะ ไม่กี่วันก่อน พวกเขายังเกลียดกันอยู่เลยอะ แต่ดูตอนนี้สิ พวกเขานอนพิงกันด้วยความรัก โอ้
สวัสดีสาวๆ
สวัสดี
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ตอนนี้ข่าวดีครับ เด็กพ้นขีดอันตรายแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอตัวนะครับ
นี่ข่าวดี เด็กไม่เป็นไรแล้ว คนร้ายก็เข้าคุกแล้วด้วยล่ะ ฮัลโหล
เออคุณครับมีคนมาประกันตัวคนร้ายไปแล้ว
อะไรนะคะ ประกันออกไปได้ยังไงอะ อาชญากรประกันกันง่ายๆแบบนี้เหรอนี่เธอถูกประกันตัวไปแล้ว
ประกันเหรอ แม่คะแม่คะขอหนูคุยหน่อย ฮัลโหล ปล่อยคนร้ายได้ยังไงกันน่ะ เธอพยายามจะฆ่าเด็กคนหนึ่งเลยนะ ฉันจะไปสถานีตำรวจเดี๋ยวนี้ล่ะ สิทธาไปกับฉันหน่อยสิ
นี่เดี๋ยวแม่ไปด้วยจ้ะ
แม่คะแม่ปวดคออยู่นะแม่ไม่หลับมาทั้งคืนเลยไปพักผ่อนเถอะนะ
เดี๋ยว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 กันนะเธอก็ปวดคออยู่เธอหัวกระแทก กลับบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะไปสถานีตำรวจเอง
ไม่แม่จะไปด้วย
สิทธาฉัน
ไม่เอาหน้าฉันตัดสินใจแล้วจะเถียงกันทำไมเล่ายายพาพวกเธอกลับบ้านทีผมจะไปสถานีตำรวจเองไปจัดการทุกอย่างเองไป
โอเคกลับบ้านกันเถอะนะ
เออบาบลูกับฉันจะดูแลฟาสคาเอง
เออสิทธา สัญญากับฉันนะ ว่าเธอจะต้องเล่นงานนางผู้หญิงคนนั้น
ฉันสัญญาโรชนี ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะฆ่าเธอกับฟาสคา ฉันไม่มีทางยอมแน่ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ผมยอมรับว่ามันประกันตัวได้แต่ว่ามันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยนะ ใครมาประกันตัวเธอ
คุณสิทธา คนที่ขับรถแพงแบบนั้นเนี่ยทำไมจะประกันตัวไม่ไหวเหรอ
คนพวกนั้นสนับสนุนคนเมาแล้วก็ขับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กคนนึงเกือบต้องตายไปเนี่ยนะ คนเลวพวกนั้นเป็นใครกันเนี่ย
พวกเขาเน่ะ คือคนรวย แล้วก็มีอำนาจมาก คุณกับคุณนายคูรานา นี่คือคนที่มาประกันตัวเธอไป เธอชื่ออะไรเนาะ
กฤติกาใช่ไหม
อ๋อใช่กฤติกา ปีก่อนเนี่ยพวกเขาย้ายไปจากอังกฤษพวกเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ รู้จักพวกเขาเหรอครับ เออนี่คุณสิทธา ถ้าคุณจะทำคดีนี้ต่อก็ดีนะแต่ว่า ทางกฎหมายแล้วเนี่ยเราหยุดไม่ให้พวกเขาประกันตัวไม่ได้
ฉันจะว่ายังไงดีโรชนี ฉันจะบอกเธอได้ยังไงว่าคนร้ายถูกประกันตัวโดยพ่อสามีกับแม่สามีของเธอ เราต้องหาความจริงให้ได้ ต้องรู้ความจริงเรื่องกิจกาให้ได้ว่าทำไมพ่อถึงแม่ถึงทำขนาดนี้
ฉันยอมรับว่ากฤติกาทำผิด ฉันจะคุยกับเธอเอง คุยอย่างมีเหตุผลค่ะราช แต่ว่าฉันจะยอมให้เธอเข้าคุกไม่ได้นะ
แปลกนะซิมมี่แปลกมากๆคุณเปลี่ยนอุบัติเหตุครั้งใหญ่เป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ได้ไง
นี่ หนูไม่ได้ทำผิดนะพวกคุณสองคนทิ้งหนูเอาไว้ให้ฉลองปีใหม่คนเดียว แล้วก็หนีไปอยู่กับลูกสะใภ้ หนูโกรธเลยไปดื่มเหล้า แล้วก็ออกไปเที่ยวแค่นั้น แม่แม่ต้องช่วยหนูนะ แม่แม่ช่วยหนูด้วยนะ หนู หนู หนูหนูโกรธมาก หนูไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นกระโดดมาได้ยังไง แล้วก็โรชนีด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับโรชนีเกิดอะไรขึ้นกับโรชนี
โรชนีคือเหยื่อความโกรธของเธอยังไงล่ะ เธอกำลังพูดถึงโรชนี และเด็กที่โดนชนก็คือฟาดคา ใช่ไหมกิติกา ไหนล่ะฉันถามหน่อยสิว่าไหนคือความละอายของเธอ ฉันให้อภัยความผิดของเธอไปหมดแล้ว ฉันพยายามลืมทุกอย่างเพราะเห็นแก่พ่อกับแม่ฉัน แต่ว่าเธอไม่สำนึกไม่ละอายไม่รู้บุญคุณไม่มียางอายเธอไม่ในฐานะแขก แต่กลับทำตัวอย่างโจรนี่นะเธอทำแบบนี้ได้ยังไงกัน แม่ เพราะเธอเด็กที่น่าสงสารและไร้เดียงสาเกือบต้องตายอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเพราะเธอคนเดียวเลยโรชนีของผมถึงต้องบาดเจ็บด้วยถ้าโรชนีเป็นอะไรไปนะฉันบอกได้เลยว่า
สิทธิ์ สิทธิ์พอได้แล้วนะ แม่จะไม่ยอมให้ลูกพูดอะไรแบบนี้อีก
แม่ พ่อ นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยพ่อกับแม่เป็นอะไรไปพ่อแม่ผมเข้าข้างความจริงมาตลอดแต่ว่าวันนี้พ่อกับแม่ช่วยอาชญากรเนี่ยเหรอ ไม่ เธอจะต้องโดนลงโทษ เธอจะต้องไปเน่าตายในคุกผมไม่ยอมแน่นอน
สิทธิ์
ไปซะ
สิทธิ์อย่านะสิทธิ์ลูกทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ไม่มีใครห้ามผมได้หรอก
ความสัมพันธ์พี่น้องก็หยุดลูกไม่ได้เหรอ สิทธิ์ถ้าลูกพาเธอไปแล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าลูกพาพี่สาวตัวเองไปเข้าคุกเลยนะ
พี่สาวเหรอ
ใช่สิทธิ์ กฤติกาคือพี่สาวของลูก